สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การ cast เกม พี เอส วัน ของเก่าเก่า เก่าเก่าเก่ากันเหมือนเคยนะ เอ่อ ระดับ ยี่สิบ ปีนี่มันคงไม่โดนลิขสิทธิ์แล้วใช่ปะ <laughs> อันนี้มันก็สิบกว่าปีแล้วนะฮะสำหรับเกมนี้ ภาพมันอาจจะไม่ชัดบ้างอะไรบ้างก็เพราะว่ามันเป็นรอมด้วยนะฮะ จริงๆผมชอบ ผมชอบเพลงเพลงนี้มากนะ แล้วก็ชอบ จริงๆผมชอบ เอ่อ ตัวนางเอกที่ถูกสร้างเป็น ทรี ดี อันนี้ด้วย เพราะว่าผมว่ามันน่ารักสุดๆเลยอะ แล้วก็เป็นเกมแข่งรถเกมหนึ่งที่ผมชอบมากนะฮะ กับ R4 หรือ Ride Racing โฟร์ นะครับ อืม น่ารัก สมัยเทียบกับ ทรี สมัยนี้มันก็คงจะคนละโยชน์กันอยู่นะฮะ แต่ว่าสมัยนั้นเนี่ย ผมว่า อันนี้เนี่ยสวยแล้วล่ะ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกฮะ คัตซีน ผมถือว่ามันเป็นชีวิตของเกมเนาะ เผื่อว่าคุณจะหามาเล่นอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้น เฮ้ย ตอนเปิดอะ ขอเหอะ ตอนเปิดอะนะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ถ้ามีการขอเรื่องลิขสิทธิ์เข้ามาเมื่อไหร่ ผมก็จะลบ ลบคลิปพวกนี้ออกทันทีนะฮะ เพื่อไม่ให้ติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ อืม แต่ให้ตายเถอะ ดูกี่ทีกี่ทีผมก็ชอบมันจริง น่ารักว่ะ น่ารักอะ น่ารักมาก โอ้ยไปกูก็เบรกแข่งช่างมันไว้ก่อน <laughs> เออ ช่างมันไปเลยฮะ โอ้ย อืม ขับเพลินๆเลยมันขับทั้งคืนเลยงานเนี้ย <laughs> Ride Racing โฟร์ เป็นเกม ผมว่าเป็น เป็นเกมยุคแรกๆนะที่ เอ่อ ผมเรียกว่ามันมี มันมี มันมี มันมีระบบการดริฟต์นะฮะ แล้วก็เป็นเกมที่ขับรถได้ง่ายนะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะเล่นกัน เพราะมันขับง่ายด้วยแหละ มันขับง่ายกว่า Gran Turismo ในยุคนั้น ซึ่ง Gran Turismo ขับแล้วจะดู หลอนๆนะฮะ ก็ เดี๋ยวผมขอคัดคลิปออกไปเช็คนิดนึงนะ ว่าอะไรมันยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวกลับมาต่อกันนะฮะ เอาละกลับมาอยู่กับ Ankin23 กับ เอ่อ อ้าวไม่ผม bye bye ซะแล้ว ก็กลับมาอยู่กับผมกันอีกรอบนะฮะกับการเล่นนะครับ อ่า Ride Racing โฟร์ นะฮะก็จริงๆมันก็อยู่ในคลิปเดียวกันแหละแต่ว่า อืม โอเคไปที่ option ก่อนแล้วกัน เกมตัวนี้ยังเป็นตัวของญี่ปุ่นนะฮะดังนั้นปุ่มตกลงปุ่มอะไรจะเป็นอยู่ที่ปุ่ม O เนาะ ที่ผมชอบอีกอย่างนึงก็คือพอเราได้รถมาแล้วเราแต่งได้แหม แล้วนั่นมันก็เป็นเรื่องของตอนได้รถมานะฮะ ที่เราจะเล่นกันก็คือ Grand Prix ครับ และแน่นอนผมต้องเล่นรถแบบ drift นะฮะเพราะว่ามันขับง่ายกับแบบ grip นะครับ drift คือการลื่นไถลนะฮะส่วน grip คือการเข้าโค้งแบบเกาะพื้นสนิท นะฮะ ซึ่งจริงๆถ้าขับแบบเนี่ยแบบ grip เนี่ยจะทำให้ยางหรือว่าตัวรถเนี่ยเสียเสียหายน้อยกว่านะฮะ แต่ว่า แบบ drift เนี่ยมันมันดีนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านหรือว่าอะไรยังไงนะฮะแต่ว่าผมตั้งใจจะ cast ไปจนจบเนาะ เออจริงๆอ่ะผมชอบ normal นะทีมนี้คือระดับความยากแบบ normal นะฮะ อันนี้คือ expert แบบโคตรง่าย ผมจำไม่ได้ว่าสองอันนี้อันไหนมันเป็น drift อันไหนมันเป็น grip คือ hard จริงๆอ๋อไม่ใช่ทีมมันเป็นการระบุความยากความง่ายนะฮะ อันนี้คือง่ายที่สุดนะฮะ expert แล้วก็มา easy มา normal แล้วก็ hard เอ่อผมร้างกันมันไปนานเหลือเกิน แล้วก็ผมขอเลือกทีมที่ผมชอบก็คือ easy แล้วกันนะครับ ผมเล่นมาหลายรอบมาก สำคัญคือผู้จัดการทีมทีมนี้เป็นผู้หญิงฮะเรื่องเรื่อง <laughs> ฉันเป็นใครเหรอฉันชื่อโซเฟียครับ จ้ะรู้จ้ะเธอเป็นเจ้าของทีมจ้ะเออเดี๋ยวฉันขับให้ไม่ต้องห่วง นะฮะ You can choose one car จากสี่สปอนเซอร์ของเรานะฮะ อันแรก Drift ครับของ Absolute นะฮะ ต่อไปก็เป็น Drift นะฮะของ Lizard นะครับ Lizard จะเป็นหน้าตาแบบนั้นนะฮะ แล้วก็เป็น Teresa กับ อะไรสักอย่างผมไม่ค่อยรู้จักชื่อรถเท่าไหร่นะ ก็ Lizard เนี่ยจริงๆมัน drift drift แรงกว่านะ แต่ว่า อืมผมเอาคันแรกแล้วกันนะครับเพื่อความ โอ้โหเปลี่ยนได้ไหมอ่ะ ใช่เลยอันนี้คืออันที่ผมไม่อยากได้เนี่ย อือหือออโต้จ้ะ ไม่เป็นไรถึงรถไม่ชอบแต่เจ้าของทีมสวยก็โอเคครับ เกี่ยวกันไหม ไม่เกี่ยว <laughs> Racing Route ปีเก้าเก้านะฮะ ก็ดูกันแล้วกันว่ามันเก่าขนาดไหนเนี่ย ค่า Data ครับ แล้วก็สามารถเข้ามาก็ดูข้อมูลของรถเราได้ในนี้นะฮะ ไม่มีให้เลือกฮะ เอ่อ อะไรเป็นปุ่มไหนเมื่อกี้ผมก็ลืมดูด้วยนะฮะ ก็หวังว่าเราจะติดหนึ่งในสามนะครับ In Culture South อะไรของมันวะ อ๋อ เล็งอยู่นี่ฮะ สามเหลี่ยมใช้ปรับมุมมองนะฮะ ผมชอบปรับแบบนี้มากกว่านะครับ มากกว่าที่จะเป็นแบบปกตินะ คือแบบปกติเนี่ยนะ มันจะ เอาเฮ้ย ชิบหาย ไมค์ช็อต โอเค ผมขอเช็คไมค์แป๊บนะฮะ เอ่อ ไมค์ผมนอกจากจะจีแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมตัดสายไมค์แล้วก็เปลี่ยนหัวไมค์ไปแล้วนะฮะ นอกจากมันจะจีแล้วเนี่ย อ่า มันยังมีขาดหายไปช่วงๆ โอ้โห แมวผม หนู พัดลมมันไม่มีที่กันลูก หนูโดดไปอย่างนั้น หนูก็โดนพัดลมตีหัวสิลูก นะฮะ อ่า ยังไงดี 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 โอเค ผมว่าน่าจะโอเคนะ ก็เรา อืม เอาเข้าไปลูก ข้าวของห้องป๋าพังหมด โอเคครับ กลับไปลุยกันต่อแล้วกันนะ ไปเลย สวยแล้วครับ เกมนี้ถ้าชนด้านข้างนะ จะเสียความเร็วเยอะมากนะฮะ เอาเลย เอาเลย ดริฟ อยากอยู่ที่เกียร์สี่ครับ จึงถือว่าไม่เร็วนะฮะ เฮ้ย เกียร์สาม เกียร์สอง เออ เอ้ย เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์สองบ้าเลยเหรอ ถ้ารอบแรกเราไม่ได้ที่สี่เนี่ย อนาคตลำบากแล้วครับ ไปเลยลูกไปเลย อย่างงั้น อย่างงั้น อืม อย่างงั้นดิ เฮ้ยไม่ใช่ที่สี่ดิเกมนี้มันแค่สองรอบนี่หว่า ลืมไปรอบแรกเอ่ออันนี้เรามันอยู่ในรอบแรกนะดังนั้นเราต้องอยู่หนึ่งในสามให้ได้ในรอบแรกนะ ถ้าอยู่ไม่ได้เนี่ยไล่อีกสองที่ลำบากแน่นอนนะครับ โอ้โห นอกจากไม่ช็อตแล้วแจ็คหูฟังยังช็อตอีกมันจะช็อตอะไรกันนักหนา อือหือดนตรีก็เร้าใจเหลือเกิน จะกระตุ้นอะดรีนาลีนกันไปถึงไหนเนี่ย อ่าไหนฮะสีแดงอันนั้น อ่าชนตูดไม่เป็นไรครับ อย่าให้มันชนข้างฮะชนข้างเสียสมดุลล้อปัดนี้เรียบร้อยเลยเนี่ย ไปแล้ว ที่หนึ่งอยู่ไหนจ้าที่หนึ่งจ้าที่หนึ่ง แกอยู่ที่ไหนที่หนึ่ง ฉันจะไม่ให้แกหนีไปไหนได้หรอกไม่มีทางเว้ย อันนี้จะเป็นการแคสสั้นๆนะฮะ ผมว่าช่องผมจะกลายเป็นเปลี่ยนจากช่อง Minecraft เป็นช่อง Cast Game พี วัน แล้วล่ะ <laughs> ช่างหัวมันสิผมชอบ นะฮะ อย่าส่งกันไปเลยเวลาเข้าโค้งเนี่ย ไม่มีทางเว้ยตามฉันไม่มีทางทันหรอก ฝันไปเลย Yeah hell ฟินิชแล้วครับ มาดู replay กันนิดนึงยืดยืดหน่อยยืดหน่อย โอ้โหล้อนี่กระดิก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 เลยทีเดียว โอเคฮะตัดกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะแข่งสักสองรอบให้ได้รถคันใหม่แล้วก็จะคัดกันไปนะฮะ ก็โอเค เป็นไงจ้าโซเฟีย แชมป์ครั้งแรกดีใจละสิ I'm so happy เออ จ้าจ้า จ้า ถ้าจะเอาที่หนึ่งมาฝากเด้อ <sighs> เกมนี้นะตอนออกมาแรกๆเนี่ยคนที่เล่นจะพูดกันว่าเฮ้ยมันต้องเล่นทีมนี้เว้ยเผื่อว่าชนะเราจะได้แต่งงานกับเจ้าของทีมถุย ไม่มีทางฮะ โอ้โหสนามนี้มีเห็นโค้งทางด้านมุมไกลไหมฮะ โค้งรูปตัวโอนะฮะเป็นวงเวียน ขับยากชิบเลยฮะ Random Hill Go it's your time เออสองรอบอีกแล้วนะฮะ สองรอบมีข้อเสียอยู่นิดเดียวฮะ ถ้าพลาดคือ bye bye ครับ ไม่ไม่ไม่ bye ในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่ามันตายนะ หมายถึงว่าเราชวดที่หนึ่งแน่ๆนะฮะ เกือบแล้วไม่ล่ะ เมื่อกี้เอาหน้ากระแทกหินแล้วก็ bye bye จริงๆแน่เลย เอ้ยมันเริ่มสไลด์แล้วครับ อืมเก๊กเว้ย อันนี้แค่ easy นะฮะ ถ้าเป็น normal เนี่ย คุณต้องเล่นมาแล้วสักรอบนึงอะไรประมาณเนี้ย ให้พอจะจำได้ว่าโค้งไหนมันเป็นโค้งไหนนะฮะ แล้วถึงค่อยเล่น อันนี้เนี่ยผม cast สดนะ ผมไม่ได้จับมันมาหลายปีมาก เอ้ยพลาดแล้วผม เอาสีข้างไปถูความเร็วตกเลย การแข่งรถนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเกมหรือในสนามจริงก็ตามนะครับ อย่าปะทะกับใครเป็นดีที่สุดฮะ เพราะว่ามันทำให้เราเสียความเร็วนะฮะ อย่าออกนอกเลนนะฮะ เพราะข้างๆเลนข้างๆมันไม่ได้ทำมาไว้ให้วิ่งนะฮะ มันจะทำให้เราเสียความเร็วนะฮะ ก็อยู่กลางถนนไว้ดีที่สุดนะฮะ โอ้ย เสียว เสียวเว้ย เสียว เฮ้ย เวลาที่เกมอะไรอย่างเงี้ยฮะ ขาผมจะอยู่นิ่งไม่ได้นะ มันจะสั่น <laughs> มันจะสั่นเพราะอยากสู้ฮะ มันไม่ใช่สั่นจะหนีนะครับ รีบเข้าไปเลย ต้องตามมันให้ทัน ครึ่งรอบฮะ ต้องตามที่สองให้ทัน และอีกครึ่งรอบไว้ไล่ที่หนึ่งนะครับ ดิฟมากจริงๆก็ไม่ดีนะฮะ มันทำให้เราเสียความเร็วนะ แต่ว่าเสียความเร็วไม่เยอะนะฮะ ไม่เท่ากับชนนะ ชนเนี่ย เสียความเร็วแบบสุดๆเลยฮะ โอ้ยผมเบรกมากไป กดเบรกหนักไปหน่อยฮะ เบรกแล้วลืมถอน อือหือเนี่ยฮะ ผลของการไม่ได้แตะมันมานาน เอ้ย ที่หนึ่งอยู่นั่นฮะ ไม่ว่ายังไงจะเป็นจะตายยังไงก็ต้องไล่มันให้ทันให้ได้ครับ โอ้ย สงสัยจะไม่ทันน่ะ ทั้งหลุดทั้งปะทะเลย แต่ยังเห็นไฟแดงไฟตูดมันอยู่ฮะไฟท้ายมันอยู่ ยังไงก็ต้องตามครับ ส่วนจะทันไหมว่ากันอีกทีนึงนะ เออโค้งนี้ทำได้ดีครับ ประทานโทษนะ ตอนนี้ผมเก๊กจนโยกตัวตามแล้วเนี่ย <laughs> หลายๆคนก็จะบอกว่าเล่นเกมแล้วโยกตัวตามอย่างนี้ทำไม คือปกติผมเล่นผมก็ไม่โยกนะ แต่แบบว่า แต่แบบว่าพอ cast ด้วยอะไรด้วยเนี่ยฮะ ควรจะโยกเอง auto เลยฮะ โอ้ยพลาดนะ เล่นใหม่ได้เปล่า เอ้ย ได้ที่สองฮะ เอ้ย กุ้มฮะ ไม่ดูได้ปะ คือถ้าเราได้ที่หนึ่งหมดนะฮะ เราจะได้รถที่ดีที่สุด แต่ว่าถ้า ถ้าเราได้ที่สองเนี่ย เราจะได้รถที่ระดับต่ำลงมานะฮะ ก็ ยังไงก็ part นี้ก็จบแค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยว part หน้าเจอกันใหม่ ก็คืนนี้ส่งคุณเข้านอนแค่นี้ฮะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ This is good เอ้ย ไม่ได้ที่หนึ่ง น่าเสียใจ Do you want to save? Yes. Save complete ก็ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ